Reaction Newcastle เจออาร์เซนอล ใครวะ มันมีกองหลังคนนึงอ่ะของ newcastle ที่ไม่ใช่ลาเซลอ่ะ อิซักแมททาร์เก็ตอ๋อสเวนบอตแมนสเวนบอตแมนเป็น ตัวจริงเปล่าวะ ใช่ใช่สเวนบอตแมนตัวจริง ไม่อยู่ ขาด อีซัก ใช่ใช่สเวนบอตแมน อืม ไป ลาย่า นักเตะสเปน โทมิยาสึ กาเบียล ซาลิบาไว้ จอร์จินโย ไลท์ ฮาแวร์ต โอเดกาดไม่พร้อม ไป องค์ลงหน่อย เอ็นเคเทีย ท่านหลอด ท่านหลอด องค์ลงหน่อย ท่านหลอดวันนี้ ถ้าวันนี้ท่านหลอดองค์ลงนะ เฮ้ย เฮ้ย ลายาเอาเสียวอีกแล้ว ได้อยู่ ได้อยู่ เป็นวัยย้อมผมแล้ว เออ ดีดี ฮาแวร์ตเนี่ย ดูไปดูมาเนี่ย เพจดีกว่าอองเคเทียกันนะ ไป ไป ฮาแวร์ตใคร ฮาแวร์ตฮาแวร์ต ฮาแวร์ต ฮาแวร์ตโอเค ไป ซาก้า กระชาก กระชาก ตัด เปิด อืม อุ้ย สวย ฮาแวร์ตอุ้ย ความคิดดี ความคิดดี ฮาแวร์ต สวย เอ็นเคเทีย สักอย่าง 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 เอ็นเคเทีย ช้าแล้ว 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 เอ็นเคเทีย โอ้ย คืนกันเสี่ยวฮะเว้ย สวย โอ้นิดเดียว สวย สวย สวยไร เออ สวนกลับ ใครฮาแวร์ตใครฮาแวร์ตเออ โอ้ย ลอดขาสวย อืม นิดเดียว โอ้ย ไม่ได้อีก หือ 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 อย่านะ อย่านะ เออ ไป อีแคนไลท์สวน สวน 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 ไป ไปสักทาง โอ้ย ยิง ยิงไอ้แค่นี้ ซาก้า เข้าซ้าย ปั่น ลูกนี้ มาติเนลลี่ มาติเนลลี่ เปิด อื้อหือ ซาก้า ซาก้า แถวสอง โอ้ โอ้ย แถวสองอือ โอ้ย ทำดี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  ปึ๊บ โอ้ยพี่จอ <laughs> พี่จอพี่จอกูโอ้ย โอ้โหพี่จอ ไม่ได้ลุ้นเลยพี่จอโอ้ เอาไหมเอาไหมเอาไหม อืม
เอ้ย
ปึ๊บ
กาเบี้ยว
กาเบี้ยวพลาดแล้วกาเบี้ยวโย
สวยตัว ไปไปไปวันนี้ยัง
ชัวร์ๆหน่อยดีเล่นบอลชัวร์ๆหน่อยดี
วันนี้ยังลูกโหม่ง
อืม
ยังทำอะไรกันไม่ได้เลย
ไปแก้ตัวได้ สวย ดีแคนไลท์ มาติเนลลี่ ผมจะซื้อ ความคิดดีความคิดดี เอ้ย เอ้ย สวยจอร์จินโญ่ ชัวร์ๆหน่อยดีเล่นบอลชัวร์ๆหน่อยดี อืมอืมอืม เฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอ้ยใจกูหายไปถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้ย กี่ครั้งแล้วเบิร์นน่ะใบเหลืองหน่อยจาน ใบเหลืองหน่อยออกง่ายๆหน่อย มันกี่ครั้งแล้วแดนเบิร์นน่ะจาน โอ้โห สวย มาร์ติเนลลี่ อืม โอ้ย วันนี้ฮาแวร์ต ดีอยู่ดีอยู่ อืมโล่งจังล่ะ โล่งจังล่ะโล่งจังล่ะ อืม เออเอ็นเคเทียวันนี้ เล่นดี ไล่ดีลงมาช่วยเกมรับเยอะ เฮ้ยไว้ไว้ ไว้ไม่ควรเล่นอย่างนั้นเลยไว้ ไม่ เท้าที่เสียบไปอ่ะไม่โดนแต่เท้าหลังอ่ะไปโดน เอาเกมเดือดแล้วเอา เอา เดือดเลยสามเหลือดเลย
โห เหลืองเน้น
เอา เอาเกมเดือดเลย โอเค เฮ้ยโอ้ย โอ้ยเกือบเกือบไปแล้ว โอ้ดีแต่จับไม่อยู่ ถ้าจับอยู่ลูกนี้นะ อืมอืม ลุกเร็ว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 ไปแล้วไปแล้วทิปเปีย ทิปเปียทิปเปีย โอ้ย ไปไป สวยผมยซื้อไปไป เอ้ยสวยกระชากผมยซื้อเปิดเออ ได้อยู่อือ เออ ไปมาร์ติเนลลี่กระชากกระชากสวย ยิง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 โอ้ ย เออทำดีมาร์ติเนลลี่ อืมอืม อืม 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 เออ ซาลิบาช่วยไปได้ โอ้ซาลิบา ช่วยไปได้หลายรอบแล้วนะ โอ้ย โอ้โหเปล่าจบเกมเลยพี่โอ้ย แม่งเดือดเกิน เดือดเกินไปแล้ว สวยอีกแค่ไรโตโตอืม ล้มง่ายไปหน่อย สวย ไลท์มุง ฮาแวตฮาแวต ฮาแวตสวน ฮาแวต โอเค ซาก้าซาก้า อีแคนไลท์ มาร์ติเนลลี่ กระชากกระชากกระชากอืม สวยสวยสวย เอ้ยเอ็นเคเทีย ยังไงยังไง ซาก้า เออ เป็นไว้เปิดโอ้ติด สวนแล้วสวนแล้วสวนแล้ว เฮ้ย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  ฮาแวร์ตทำไมเล่นอย่างนั้นน่ะ มันจะแดงเอาแล้วนั่นน่ะ อืมอืม ลิฟามิงโตโอ้ย ไปลายาดีดีดี โอ้โห เอ็นเคเทียกูตะบัดเมื่อกี้ โอ้โห ใจหายแวบหลุดมาเมื่อกี้ โอ้โห ยังไงฮาแวร์ตโอ้โห โอ้ไม่ได้สักอย่างเลย อ๋อ ไปเห็นฮาแวร์ตยิงก็ชื่นใจแล้วล่ะวันนี้ สวยเอ็นเคเทียเอ็นเคเทีย เอ็นเคเทียอือ โอ้เฮ้ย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  โอเค มาติเนลลี่มาติเนลลี่ไปไป ไปไปไป ขอจบหน่อยได้ไหม ขอจบหน่อยได้ไหม สักจังหวะ โอ้ยไว้ วันนี้เปิดเสียหลายลูกมากเลยไลท์ ไม่ใช่ไลท์ไว้โอ้ย ดีแค่ไลท์ดีแค่ไลท์ดีแค่ไลท์ อืม ไปไป ยังไงซาก้า มาติเนลลี่มาติเนลลี่ สวย มาติเนลลี่ ปึ๊บ โอ้ไม่มีคน ปึ๊บโอ้ โอ้ นิดเดียว ช่องนี้สวยมากเลย โอ้โห โอ้โห โอ้ยโดนแล้ว โอ้โห ลูกนี้บอลไม่ออกอีกเหรอครับพี่ อ้าวคือไม่ฟาวล์ลูกไม่ออกเช็คออฟไซด์ด้วย ไม่ลูกไม่ออก ไม่ฟาวล์ เช็คล้ำหน้าแล้วล่าสุด บอลไม่ออกไม่ฟาวเออเอา เอาแล้วเอาแล้ว มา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  แพ้เหรอไม่แพ้หรอกมั้ง สู้ก่อนสู้ก่อน ลูกนี้น่ะออกหลังแต่ลูกที่ได้ประตูอ่ะออกเยอะกว่านี้อีก <laughs> ไอ้บ้า เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยกันเนอร์เอาหน่อยเอาหน่อยกันเนอร์ ไว้ อืม เปิดสวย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  โอ้ย ไม่เข้าใจกันเกินไป โอ้ยผมจะซื้อ ใจร้อนไป อืมทุ่มไม่ได้เปรียบเลย เตะมุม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  สามนาทีสามนาที โอ้โหฮาแวร์ต ไปไป นาทีสุดท้ายนาทีสุดท้ายนาทีสุดท้าย เอ้ย โอ้ พูดยังไงอ่ะมัน มันก็ได้บุกมันก็ได้ดีทุกอย่างแล้วแต่ว่าวันนี้ไม่มีใครเป็นแพ้เลยนะไม่มีใครอันนั้นเลย ถ้าจะมีวันนี้เล่นที่แบบดูแล้ว หงุดหงิดก็จะมีวีเอร่า คนเดียวช่วงท้าย เออ โอ้ แพ้นัดแรก ซึ่งเป็นการแพ้ที่ คาใจว่ะ แต่ก็เอ้า นะ
ไป
ไปว่ากันใหม่ถ้าเช็คถึงสามขั้นตอนหาแล้วมันยังได้ประตูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะ
โอ้ พอใจจริง
ก็คือก็คงจะ กรรมการก็คงจะมองว่าไม่ฟาวล์เท่านั้นแหละ ไป ไปว่ากันใหม่ โอ้ ท้อใจจริงๆ